คีบสภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คีบนาซานะครับ มาใหม่ อ่า ราคาสองแสนต้นๆ เฉพาะคีบคีบก็หนักอยู่แพงกว่ารถอีก นะครับรถก็มีมาเลือกเอาแล้วก็ใส่ได้เลย รถมีเยอะยังว่างอยู่นะครับดูดิ ดูดิ จืด โน่นไง ภูมินทร์แทรกเตอร์สาขาหนึ่งนะครับมาดูกัน อ้าว คันนั้นติดจองมาแล้วนะครับคันนี้ยังว่าง เริ่มต้นคันละแสนกว่าบาท สนใจยังไงมา ชมกันได้นะครับ ดูเลยดูเลย สวยๆหล่อๆ เผาเดียวสองเผามีหมดเลยนะครับ มาเร็วมาเร็ว โอ้โห เยอะมีเยอะ